ของอันพานแอนแมันบ่ครับ
ครับ
อันเพิ่นเพิ่นปล่อยบ่ครับเนี่ย
ปล่อย
เท่าไหร่ครับ
เจ็ดพัน
โอ้คือมาราคา
สูงได้ผมขายตัวละหมื่นสี่หมื่นห้าไปเนาะ
สวัสดีครับ นาดงดินทรายครับผม ครับนี่ก็โดนแล้วครับบ่ได้ออกมายามพัดเย็นครับ มื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีครับ พอดีได้ยินข่าวว่า ได้นกไล่ข้อจดมาพอสันครับ อันนี้ก็ บ่ทันเห็นกันครับ ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันนี่ครับ พอดีครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ หมานบ่หมานบ่ ครับเบิ่งน้ำกันครับ ไล่ข้อจดนี่ก็ หายากอยู่ครับ ถือว่าหายากเติบ ปิงปิงปิงอย่าปิง อย่าหลดอย่าปิง
ครับพี่น้องเบิ้ง เอ่อ นกนะครับผู้เสี้ยนนกลักนกทั้งหลายเพราะว่า เอ่อเสี้ยนใหม่เสี้ยนเก่า เรา ตั้งแต่เกิดมานะครับพี่น้องคงจะต่อนกได้ อ่า ผู้ละพันสองพันตัวผู้ละร้อยสองร้อย พี่น้องครับเคยเห็นนกข้อไล่จอดบ่ เนี่ยซอยรอบข้อครับมันหายาก ผมอายุ หกสิบแปดปีแล้วก็หอตะได้นะครับ อ่าหอตะต่อได้เนี่ยเบิ้งเบิ้งเอานะครับ อ่าผมก็ ผมก็เลยว่า เอ่อเพชรในเม็ดทรายเนี่ยมันยังมีนะครับมีนะครับพี่น้องเคยเห็นเคยได้บ่ ตั้งแต่เกิดมาอายุหกสิบเจ็ดสิบปี ต่อนกได้พันสองพันสามพันตัว มีมีเคยเห็นบ่ครับ เมื่อได้ยินแต่เขาว่า อันนี้นี่ ได้แล้วครับเนี่ย อ่าพี่น้องเบิ่งเอานะครับ อ่าได้มาประมาณ สองเดือนเศษๆนะครับแต่ว่าขันแล้วนะครับอยู่ป่าขันดีเห็ดดีนะครับ อ่านกเสียงกลางๆนะครับ เออนี่นะครับเพราะว่า อ่า เป็นธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเราเราบ่บ่มีการตกแต่งนะครับ อ่าเบิ่งเอานะครับไล่กับบ่คือหมู อ่านกหลายๆเนี่ยผมต่อได้เป็นสองสามร้อยตัวช่วงนี้นะครับ ก็ก็ไล่บ่คือตัวนี้นะครับอันนี้มันคล้ายๆกันกับ อ่า ไล่ข้าวหลามตัดคืออยู่น้ำไผ่นะครับ ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งเอานะครับ อันนี้เราเกิดมาก็หอจะเห็นในยินแต่เขาว่าเขาลือ อ่าก็เบิ่งเอานะครับพี่น้องอ่าซอยแค่ซอย ไล่เบิ่งเพราะว่า ก็หอจะได้มานะครับ ก็ เกิดมาก็อายุแปดโอ้หกสิบแปดปีแล้วนะครับหอจะเห็น ต่อนกมาตั้งแต่อายุป สี่นะครับ อ่าพี่น้องก็คงจะ อ่าบ่แพ้กันกับผมนะครับไปหาต่อนกเล่นนกลักนก นะครับ ต่อได้หลาย ก็บ่มีข้อไล่จอดนะครับตายแล้วตายอีกก็บ่เห็นนะครับ อ่าอันนี้ก็ อยากให้พี่น้อง เบิ่งนะครับ มีอีหลี ได้อีหลีนะครับ อันนี้ก็คือ พี่น้องให้เบิ่งเอานะครับเพราะมันเป็นนกไม้โยมันก็บ่ท่านเชียงท่านคุณค้นปานไหนนะครับ อันนี้ก็ คงจะ เห็นแล้วครับแต่ว่ายามเมื่อคืนมันสิ เวลามันนอนมันได้จอดลงลันแตนแล้วมีโบอยู่ข้างไตอีกนะครับ อันนี้ก็ผมก็หอจะเห็นเกิดมานะครับ หกสิบแปดปีแล้ว ก็ให้พี่น้องเบิ่งคิดเบิ่งเอานะครับ อ่าต่อนกตั้งแต่หน่อยมาผมว่าเนี่ย สองสามพันตัวเนี่ยมันหน่อยนะครับ นะครับนกสารพัดนะครับ นกเขาหน่อยเขาใหญ่ผมเล่นมัดนะครับเล่นมัดทุกแนวนะครับ อันนี้ก็ ให้เบิ่งเบิ่งเอานะครับมันสิเป็นยังไง ก็ได้ยินแต่คนว่าเขาหยิบข้อเขากาวติดแต้ม อันนี้ได้มาจากป่าร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ บ่เคยว่าได้ตกแต่งนะครับ อ่า อันนี้ผมก็ว่า สุดยอดของนก อ่าเพิ่นก็ยังว่าสร้างเพียกอยู่ในดงนะครับ อันนี้มันมีจริงนะครับ แต่ว่าสิบ่ใครเห็น อันนี้ก็ ผมก็เลยใส่สายยาว่า อ่าเพชรในเม็ดทรายก็ยังมีนะครับ อ่า อันนี้ก็ให้พี่น้องพี่หน้าเบิ่งว่า มันแมนอีหลีบ่แต่ว่าผู้ใดมาในแมนอีหลีนะครับต่อได้มาจากดงจากป่าร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็ เป็นนกไม้นะครับได้สองเดือนแน่ๆนะครับ อ่าแต่ว่าขันแล้ว แต่ว่าแห่งบ่ท่านนี่ ชัดเจนปานใดนะครับแต่ว่าอยู่ป่าอยู่ดงนี่สุดยอดของนกนะครับ อ่านี่นะครับอันนี้ก็ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำผู้ใดบ่ท่านเห็น อ่าต่อนกได้เป็นร้อยเป็นพันก็บ่เคยได้จักเทียนกข้อไล่จอดเนี่ยนะครับ ก็ให้พี่น้องเบิ่งเอาอันนี้ ได้คักๆแล้วครับ เบิ่งเลยครับ ก็สิเอาซ้ำนี่แหละครับมันสิจอดหมด ล้านต้านคือ เอ่อทางข้อทางหลังมันเป็นไปบ่ได้นะครับ เฮาบ่ได้ตกได้แต่งเอามันเป็นธรรมชาติ คือไก่ เป็นหยังคือออกลูกตัวขาวตัวดำตัวลายตัวแดงนะครับ บ่มีผู้ไปตกแต่งมันนะครับ อันนี้ก็เป็นธรรมชาติของนกอีหลีนะครับ อ่าครับ เอาครับพี่น้องพี่หน้าเบิ่งเอาครับ
ครับบัดนี้ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งนกเชลยครับบัดนี้ครับ ทางนี้ครับนกเชลย ทางพุ่นก็แม่นบ่ทางพุ่นน่ะ ครับนกเชลยอยู่ใน กรงหม่องนี้ครับ ครับประมาณจัก เจ็ดแปดตัวนี่ครับ สิมีนกคู่อ่างอยู่ตัวหนึ่งครับ แต่ว่าเป็นตัวใดบ่ทันจักครับ นี่ครับอีกกรงหนึ่งครับ นี่เป็นเชลยส่วนหนึ่งครับ ครับสิพาไปอีกเบิ่งอีกหม่องหนึ่งครับ นี่ครับย่างเข้ามาทางในครับ แต่ก่อนก็สิมีนกต่อ หลายตัวอยู่ครับที่นี่ครับแต่ตอนนี้ก็ ขายไปแน่แล้วครับ นี่เป็นนกเชลยได้มาใหม่ครับ มีแต่นกป่าเต็มร้อยครับอยู่นี่ครับ ติดต่อได้ครับ แต่ก่อนที่มีนกต่อได้เอ็นกที่ต่อ นกตัวต่อครับ แต่ก่อนหลายอยู่ครับอยู่นี่ครับแต่ว่าตัวนี้ก็ เป็นนกต่อได้เบิดครับนกเชลยเบิดครับ นกได้มาใหม่ครับบ่ทันได้คุ้นครับ ไทยบ่ได้ปานใดครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ครับก็ขอบคุณหลายๆครับ พี่น้อง เซียนนกเขาใหญ่แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนครับ ก็ฝากกดติดตามช่องนาดงดินทรายครับผม แล้วก็มีอีกช่องหนึ่งครับ ช่องนั้นที่เป็นเสียงหนูครับ เสียงเรียกหนูครับ ช่วงนี้ก็ฮอด นาหาหนูแล้วครับ ช่วงนี้ครับ ครับก็ฝากกดติดตามช่องนั้นนะครับ ช่องน้องงูไพอีสานบ้านนาครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ติดตามคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ